ติดใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี ขอเสียงให้กับกันด้วยครับ
บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง
อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดถ้าเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง เอาเรียกหน่อยได้ไหมครับ
ทุกคนมันใจง่ายก็เลยชอบกันง่ายอย่าเลยเธอฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป
อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่
ที่อาจจะได้เป็น รอยร้าวที่เราได้เจอ ไม่อยากจะ รับรู้มัน เป็นรางร้ายที่เตือนว่าสักวัน จะหลีกมันยังไงเพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่าที่ตัวฉันจะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ว่ารักมันยิ่งใหญ่ กว่าที่ใจฉันและเธอจะยอม เลิกรา
ต่างก็รักกัน แต่ก็รู้กัน ว่าความฝันมันเลือนลาง เมื่อเราสองคน อยู่บนหนทาง ที่อาจจะตีบตัน รอยร้าวที่เราต้องเจอ ไม่อยากจะรับรู้มัน เป็นลางร้ายที่เตือนว่าสักวัน จะหลีกมันอย่างไร เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า ที่ตัวฉันจะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ กว่าที่ใจฉันและเธอจะยอม เลิกรา
ขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่จิ๋วอีกครั้งหนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะ
เพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่า ที่ตัวฉันจะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่ กว่าที่ใจฉัน และเธอจะยอมเพราะฉันเองก็รู้ ว่ารักเธอมากกว่าที่ตัวฉันจะยอมเปลี่ยนใจ และฉันเองก็รู้ ว่ารักนั้นยิ่งใหญ่
สวัสดีค่ะสวัสดีน้อง
สวัสดีครั บสวัสดีครับ
Gun น้อง Rit นะคะ
สวัสดีครับผม
พี่ขอเล่นมุก หน่อยละกัน ดีใจมากที่วันนี้ได้มาเยือนเรือยอชของน้อง Rit
อะไรคืออะไรครับ
ก็ด้านหลังเพลินทีละเนี่ย ของไผ่
อ๋อเรือยอชของ Rit ทำไมถึงเป็นเรือยอชของ Rit ฮะ
Rit ดูรวยอะค่ะ
แซวเล่น
ลิทูเรือเอาอย่างนี้เลยเอาดื้อๆเลยโอ้โหไม่ใช่หรอกครับ
เขาแซวเล่น
ครับ
ของลิศน่าจะเป็นเรือพายมากกว่าครับ
เรือพายครับ
ครับผม
ได้เรือพายก็โอเคแล้ว
<laughs>
แหมไปเรือพายด้วยกันไหมล่ะ เออ
พี่ลีดวาเลนไทน์อ่ะให้
ครับผม
โอ้โหจริงไหมฮะ
ของเขา
โอ้ขอบคุณครับ เอาจริงนะเนี่ย
ของ เอาเราไม่ต้องใคร อ่ะก่อน
เซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้
เซนเซอร์ไหมค่ะก่อนอ่ะเป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตวันนี้ปกติก็ร้องตามงานวันนี้มาร้องริมทะเล
ครับ
ใช่ครับคือการได้มีโอกาสร่วมงานกับเอไทม์หลายหลายครั้งแล้วก็นี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เป็นบรรยากาศที่แบบชิลมากๆนะครับท่ามกลางริมทะเลนะครับผมก็วันนี้บรรยากาศดีมากตั้งแต่ช่วงเย็นๆก็มีเริ่มมีการเริ่มคอนเสิร์ตแล้วนะครับผมของเราเป็นช่วงแบบกลางๆเนาะ
ใช่
ใช่
ก็หวังว่าทุกคนคงจะไม่หลับนะครับผม
พี่ Gun อะโอเคแต่พี่ฤทธิ์ไม่ค่อยเจอกับเอไทม์ไงแล้วก็ทะเลด้วย
ใช่ จริงๆลิก็ไม่ได้ร่วมงานอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
<laughs> ไม่ได้ร่วมงานกับเอทาม
เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น
ไม่ได้ร่วมกับเอทามบ่อยเหมือนกับกันใช่ครับก็วันนี้ก็อาจจะแบบตื่นเต้นนิดนึงว่าแบบว่าเอ๊ะโชว์ไปจะเป็นยังไงเพราะว่า ไม่รู้ว่าแฟนๆเอไทม์เนี่ยจะเป็นเหมือนกับแฟนๆ Exact เราไหมเนาะว่าแบบว่าแบบจะสนุกได้เหมือนกันไหมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ลองดูนะครับแต่ว่าบรรยากาศดีมากคือแบบ
ค่ะ
ใช่
ข้างหน้าก็คงแบบสนุกกับดนตรีอะแต่ข้างหลังเนี่ยลมโกกแบบพร้อมที่จะนอนเต็มที่เลย
ชิลมาก
นะฮะ
แต่ตัวเองไม่ต้องห่วงนะเขาเช็คให้แล้วว่าแฟนคลับแน่น
โอ้
ไม่เหงาไม่เหงา
ผมชอบชุดลิ้นนะครับ
ใช่ดูชุดลิศ
ว่าแล้วเดี๋ยว
ขอซูมชุดลิศหน่อยสิคะ
ว่าแล้วมันต้องมาเรื่องนี้ว่าแล้ว
ใช่จริงๆประทับใจตั้งแต่หก
น่ารักนะครับน่ารักนะ
แต่ลิศมันคุมสีไปปะ
ไม่ใช่ คือมันมีที่มาครับคือวันนี้เนี่ยเขาจะให้ธีมสีมาของนักร้องแต่ละคนมา
ครับ
อย่างกันนะสีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินของลิศก็คือได้สีส้มมา
อ่า
แล้วก็คือเขาก็จัดชุดมาให้แล้วบอกว่าถ้าเกิดไม่ใช่ลิศก็คงไม่มีใครแบบสามารถใส่ชุดนี้ได้แล้ว
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
แล้ว คือตอนแรกผมเตรียมน้ำเงินเข้มมาครับ
ครับ
ปุ๊บพอเห็น <laughs> พอไปเจอสะพายสีส้มขนาดนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ สีกันจืดเลย
ผมก็ จืดเลยครับผมเลยแบบ
จืดเลย
เออเอาอันนี้แหละ
แต่กันก็ไม่เบานะฮะคือกันคิดว่าจะมางานริมทะเลกันก็ไปเดินชมดอกไม้มาก่อนไปสวนพฤกษชาติมา
อันนี้ค่ะดู
เขาไปสวนพฤกษชาติมา
ลิครับ
ชอบจังเลยใครติดให้เนี่ย
อันนี้ถามว่าผมทำเพื่อลิศนะครับเนี่ยคือผมขึ้นมา featuring กับลิศ
คือจะ ได้รับกัน
เพราะชุดนี้ครับผม
ใส่กับอันนี้คือเราใส่คู่กันแค่ชุดเดียว
มีหลายชุดมีหลายชุดมีหลายชุดมีหลาย
เดี๋ยว พอดึกกว่านี้เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนชุดอีกเป็นใน part รวมกับคนอื่นอีก
ชุดว่ายน้ำ
ชุดใช่ก็คือ
ไม่มีนะครับชุดว่ายน้ำไม่มี
ครับ
เอ้ยหรือว่าจะถอดเสื้อหมดเลย
กลัวคนดูหัวใจจะวายไปก่อนแล้วกันครับ
ใช่ครับผม
เพราะว่าอ้าวเอ๊ะทำไมเห็นตัวเล็กๆทำไมลงพุง
เมา
ครับผม
หลอม featuring กับใครบ้างน้องฮาร์ด
ก็ วันนี้มี featuring กับลิศครับเป็น part แบบว่าน่ารักน่ารักเต้นเต้นกันนิดหน่อย
อะไรอ่ะ
เต้น
นะครับผมแล้วก็จะมี featuring กับ พี่จิ๋วด้วย
อ่า
เดี๋ยวรอดูเพราะว่าเป็นนักร้องในดวงใจที่รอ featuring มานานมากๆครับผม
ยอดพลังเสียง
ใช่ครับใช่ครับ
น้อง Rit featuring กับใครบ้างคะ
ของลิศก็วันนี้ก็คือ featuring กับกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี part ที่รวมกันระหว่างลิศกันแล้วก็โดมแล้วก็พี่ฮั่นใช่เป็น
โดมฮั่น
part แบบว่าสี่คนมาเต้นสนุกสนุกพาทุกคนบิวอัพทุกคนขึ้นมาใช่ครับ
แต่จริงๆแฟนคลับก็กรี๊ดเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นสองคนนี้ร้องด้วยกันเนาะ
จริงๆก็ไม่ค่อยบ่อยเนาะ
ไม่มีงาน ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่า
แต่ถ้าช่วงแรกๆจะบ่อยแต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่งานนี้น่าจะสนุก
ครับผมเพราะว่าเราก็เตรียมโชว์พิเศษมา
นะครับ เราเรื่องร้องเราไม่ค่อยเตรียมอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ไอ้เรื่องระหว่างร้องเนี่ยเรื่องขั้นระหว่างร้องเนี่ยโอ้โหจัดมาเต็มที่วันนี้
เป๊ะมากครับวันนี้ครับ
ฮะ
เหรอคะทอล์กโชว์ไปเลย
ใช่ครับ
ครับอย่าเพิ่งบอกเขานะครับเดี๋ยวเขาไม่ให้ขึ้นเวที ผมกลัวเขาดับไมค์เรามากอย่างเดียวครับเพราะไอ้ทางเขาจะเป็นอะไรที่เป๊ะ
คือเขาให้ เวลา Gun กับ Rit มาแบบนิดประมาณนึงแต่พวก Rit เตรียมไว้คือให้มาเท่านี้พวก Rit เตรียมไว้เท่านี้
คือ สคริปต์ที่เขาให้มาเขาจะมีเป็นสคริปต์แบบทางการนิดนึงแต่คือพวกเราอ่านแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่ก็เลยแบบ
มันไม่ใช่ Rit
มันไม่ใช่พวกเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ไหวอ่ะก็เลย
แต่ว่าเราปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะครับว่าโอเคไหมไม่ใช่เราแหกกฎเองครับผม
ครับใช่ ครับ
ค่ะซึ่งพี่นกอยู่แถวนี้หรือเปล่า <laughs> ดับไฟทันทีเลยจ้า
ครับแล้วรอชมดีกว่าครับ
อย่าเลย ครับ
ค่ะเอาหลังจากพระโตโน่บวชได้ไปเยี่ยมท่านนะมั้ยคะ
ยังไม่ได้ไปเลยครับแต่ว่าคิดถึงหลวงพี่มากเพราะว่าการได้ถ่าย
ค่ะ
คิดถึงหลวงพี่
ไม่คือเราถ่ายเรื่องซิทคอมไง
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
แล้วคือปกติเราจะมีบรรยากาศที่แบบหลวงพี่เขามา
เหงาเนาะ
มันเหงามากครับมันเหงา
อ่า
แล้วไม่มีคนร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
มากจริง ปกติ ครับอย่าพูดถึงเยอะครับคิดถึง
เขาไม่ได้บิวเขาเล่าให้เฉย
ครับคิดถึงไม่จริงๆช่วง
ให้กัน ครับ
เออจริงๆเนาะไป
นี้คิดถึงจริงๆ
ครับ
ค่ะอ่ะพี่ฤทธิ์ล่ะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเหมือนกันเพราะว่าก็เพิ่งได้ใช่เพิ่งเรียนนี่ฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เพิ่งได้ขึ้นมากรุงเทพมาเมื่อวานคือวันศุกร์แล้วก็ มาวันนี้เลยงาน
เห็นบอกว่าปิดเทอมแล้วจะเป็นเด็กวัดถาวร
ใช่
ไปอยู่วัด
คือหลวงพี่สึกแล้วก็ยังเป็นเด็กวัดต่อ
พี่ หลวงพี่โน่สึกแล้วไหมตอนนั้นสึกแล้วแหละนะฮะ
ค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่าฤทธิ์จะมาร่วมแจมซิทคอมรู้พี่น้องระหว่างตัวเองปิดเทอม
ครับ
ยากมาก
เขาบิวให้
ครับก็ต้องแล้วแต่กระแสประชาชนละกันนะครับ
ให้โหวตมาอย่างนี้บอก
ไม่ได้คือก็หมายถึงว่า ไม่รู้ว่าปิดเทอมเนี้ยอาจจะมี จะว่างได้มาร่วมหรือเปล่าถึงแม้จะเป็นปิดเทอมก็ช่าง
มีโปรเจกต์ไหมโปรเจกต์
ยังไม่ทราบครับตอนนี้ใช่ครับ
เอาวิชาเรียนก่อนตอนนี้เรียน
ใช่ตอนนี้ก็คือรอปิดเทอมก่อนแล้วกันครับ ฮะ
ผมรัก Rit มากครับ
ทำไมอ่ะ
เป็นเพื่อนที่ผมจะไม่ทิ้งเขา เราจะมีกันและกันตลอดไป
โอ้กัน
ผมไม่อยากให้เขาร้องไห้เอามาโอบไม่เอาไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
ซึ่ งไปละ
เวลาเขาพูดอะไรเขาพูดชอบร้องไห้ครับ
ไม่ได้จะร้องไห้ทำไมไม่จะร้องไห้แต่เป็นคนแบบ
อันนี้สนุกสนาน
พูดแล้วแบบมี inner ไงตามความรู้สึกตาม feeling ไงก็แบบแสดงออกให้หมด <laughs>
ครับผม
อะไร
ครับ
วาเลนไทน์ตัวเองอยู่ไหนคะ
วาเลนไทน์
ค่ะ
เรียนหนังสือครับ ใช่ครับเรียนหนังสือนะครับไม่ได้ไปก็คือได้ไปกินข้าวกับพวกเพื่อนๆไปกันเป็นแก๊งเลย10 กว่าคนก็คือเหมือนกับว่า
กิ๊กบอก
ไม่ครับไปกันเป็น10 กว่าคนเลยในกลุ่มก็มีทั้งแบบมีแฟนแล้วก็ไม่มีแฟนอยู่ในนั้นไปด้วยกันก็คือเหมือนกับว่าก็แค่
ก็ผสมปนเปกันไป
ก็คือหาโอกาสพิเศษไปกินข้าวอะไรอย่างนี้แหละไม่ได้เราไม่ได้มีคู่อะไรเหมือนใครไงก็มีแบบทำไปกินสเต็กไงวันนั้นก็เลย
happy ไหม ถามว่า happy ไหม
happy ไงก็มีความสุขไปกับเพื่อนไปกินสเต็กก็แบบทำสเต็กเป็นรูปหัวใจมา
ครับผม อ๋อเห็นรูปแล้วครับ น่ารักครับ
ใช่ฮะ
อ่ะตัวเองนะคะ
ไม่ได้ทำอะไรอยู่มหาลัยครับอยู่มหาลัยเฮ้ยเดี๋ยวมันวันนั้นวันอะไร
ใช่เหรอ วันพฤหัส
อ๋อเวลาอยู่กองซิทคอมถ่ายละครครับเช้ายัน
เหงาเหงา
กลางคืนเลยครับ
ดอกไม้ได้เยอะเปล่าดอกไม้
ก็มีนิดหน่อยครับมีแฟนๆไปรอให้ที่กองนิดหน่อย
อ๋อ เขาให้ดอกกุหลาบหรือดอกบัว
เราไปไหว้พระทำไมครับฤทธิ์ครับ
<laughs>
<laughs> ก็กุหลาบสิ
ไปหาอยู่แวบๆมาเลยนะคะ
ใช่ก็ไปเจอคนนี้ด้วยเขาเอา
ใช่
ของไปให้แล้วอันนี้เขาตาเธอละ
ไม่เห็นแวบมาหาฤทธิ์เลยอะ
อะไรนะ
ก็เธอไม่อยู่ไง
ไม่เห็นแวบมา
ไป
เรียนอยู่ไหม
ใช่
ขอนแก่นน่ะ
ขอนแก่นไงนั่งเครื่องมา
ไปใส่เนาะ
<laughs>
ค่ะก็สรุปว่าโสดเนาะ
ครับผมยังรอคนที่เป็นหนึ่งในพันล้านอยู่นะครับใช่ครับหนึ่งในพันล้านไหมฮะ
ครับ ครับ ก็ช่วยมาจีบเพื่อนฤทธิ์ไปทีนะครับใครก็ตามที่อยู่ทางบ้านเปี่ยวเหงาอยู่หรือว่าอาจจะหาคู่ยังไม่ได้สักทีนะครับการรับสมัครนะครับตอนนี้
ลิศ ครับผม
ครับ
เหมือนกันครับลิศก็เหมือนกันรับสมัครคนที่ยัง เขาเรียกว่าอะไร <laughs> คนที่ยังมีเวลาว่างให้ลิศนะครับผมช่วงเวลามันเที่ยงคืนถึง6
แม่บ้านเหรอ รับสมัครแม่บ้านเหรอ เออ
โมงเช้านะครับเพราะว่าลิศเป็นคนที่ทำงานหนักมาก นะครับคือลิศเป็นคนที่ ไม่มีเพื่อนอยู่ครับคือเขาไม่มีใครคบนั่นเองกลางคืนเขาจะเข้าตัวบ้านเพื่อนครับเข้าตัวบ้านเพื่อน
การเกินไปมีเพื่อนอยู่
เพราะฉะนั้นหาคนที่ว่างๆเวลาเที่ยงคืนถึง6
ครับ
โมงเช้าให้ลิศหน่อย
ครับ
ค่ะสรุปตีกันจริงนะคู่นี้เนาะ
ตีครับ
ตีกันครับตีไม่คืออย่าว่าแต่คู่นี้เลยคือแบบอยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยพูดดีกันหรอกเน้นแบบว่าสนุกสนานอย่างนี้กันอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าไม่โกรธกันใช่
พรุ่งนี้พี่กันวาโก้
พรุ่งนี้ไปงาน
ที่
ไปทำไมใส่เหรอ
ไม่ใช่ครับไปใส่ทำไปเดี๋ยวก็ใส่ได้หรอกลิศวาโก้ของผู้หญิงก็เป็นงานอะไรอะอีเวนต์ครับ
เอาใส่ เอา
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ชวนแล้วแต่ว่าเขาไม่ว่าง
จะชวนทำไม
เขาไปกับคนก่อน
กลับบ้านไปเรียนหนังสือไหมหนังสือหนังหามี
ครับก็ รอดูว่าพรุ่งนี้จะร้องเพลงไหวไหม
ครับ ครับ
แต่ตื่นเต้นอยู่
ทำไมจะเราไม่ไหวเสียงแหบวันนี้เสียง
คือตอนนี้การร้องไงคือเขาจะมีนางแบบมาเดินใส่ชุดวาโก้เลยเป็นนางแบบฝรั่ง
อ๋อ
แล้วคือเขาบอกว่า เขามองห้ามมองระดับต่ำ ซึ่งมันจะดูไม่ดีแต่เราตัวเราเนี่ย
ครับ อ๋อคือแบบอะไรสูง
ตัวฝรั่งสูง และตัวเรา ก็มองระดับสายตาแหละ
เออใช่
นั่นใช่ไหมนะครับก็ถือว่า
ใช่ถูกถูก
จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับในพรุ่งนี้สู้ตาย
ค่ะ
เดี๋ยวจะส่งเดี๋ยวลิจะส่งพี่แจ็คไปขโมยซินเหล่า
ได้เลย
บรรดานางแบบให้
คือเดินปุ๊บเนี่ยนางแบบฝรั่งตาย
ตาย
ใช่เพราะว่าพี่แจ็คถอดเลย
โยน
<laughs> ถอดเดิน ถอดเดินโอ้โห เราเล่น
ให้เกียรติเขาบ้างลิศให้เกียรติพี่แจ็คบ้าง
อ๋อ ครับ ครับ
อ่ะท้ายสุดเดี๋ยวเราจะรอเชียร์ดูนะคะห้ามหลับนะคะห้ามหลับ
ครับ ก็วันนี้ถือว่าเพิ่งผ่านวาเลนไทน์มา
ค่ะ
ครับ
ไม่กี่วันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะมอบความสุขให้แฟนได้เต็มที่กับ Featuring Night on the Beach วันนี้ครับผม
ค่ะ
พี่แจ็คไม่ควรแซวกันอย่างนี้
มาเขาแซวตัวเอง
อ๋อโอเคครับก็สำหรับ Featuring Night on the Beach
เลยครับผมพูดสำเนียงกระแดะมากครับเลย
เป็นแบบสำเนียงอเมริกาอเมริกันอเมริกัน
อเมริกาโตในเขมรหรือเปล่า
ก็สำหรับ ครับสำหรับ Featuring Night on the Beach นะครับวันนี้โอเคไหม
ขอนแก่นขอนแก่นเลย
ก็โอเคสำหรับ Featuring Night on the Beach นะครับวันนี้ก็ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเนาะเพราะว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากคอนเสิร์ตที่อยู่ในฮอลล์ในกรุงเทพนะครับเรามาเปลี่ยนบรรยากาศที่พัทยานะครับริมชายหาดดูว่าวันนี้จะสนุกสนานแค่ไหนแล้วก็จะมีความสุขแค่ไหนนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเปลี่ยนชุดเร็วมาก
อะไร
<laughs> เหมือนแปลงร่างเลยตะกี้นี้
จริงๆอยากใส่ชุดนี้แต่
สวยสวยสวยทำไมไม่ใส่ชุดนี้อ่ะ
ค่ะ
ใส่ชุดนี้เลย
เหมือนสมทรงปะ
ไม่ มันแบบว่าปามี่อ่ะ
ปามี่เขาไม่ใช่ปามี่อะดิค่ะ
<laughs> น่ารัก
วันนั้นไปเยี่ยมลูกพี่ลูกน้องแต่ไม่ได้สัมภาษณ์เนาะมาสัมภาษณ์ที่นี่เป็นไงบ้างคะตอนเนี้ย เรื่องดำเนินไปแบบไหนแล้ว
ตอนนี้เรื่องดำเนินไปยังไงเหรอครับผมก็ดำเนินแบบเหงาๆนิดหน่อยครับ เพราะ <laughs> ว่าตอนนี้ถ่ายล่าสุดเนี่ย
นี่ยังเหงาเหงาจริงเหรอคะเนี่ย
เหงาจริงครับเพราะว่าเรา ปกติเรามีหลวงพี่ พี่โน่ที่เราจะเจอกันทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสถ่ายทำแล้วก็ เมื่อประมาณ2ครั้งที่ผ่านมาที่เราถ่าย2ตอนที่ผ่านไปเนี่ยก็คือไม่มีพระโน่นะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามันเหงาๆนิดหน่อยแล้วก็อารมณ์กวนๆเนี่ยก็อาจจะไม่เท่าเมื่อก่อนนะครับต้องรอแบบพระท่านสึกมาก่อนอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ยังเป็นการดำเนินเรื่องของความรักอยู่ครับที่แบบว่า ตัวปันเองเนี่ยก็ยังแอบชอบจ้าจ๋าอยู่ส่วนจ้าจ๋าเนี่ยก็แบบ ก็แอบมีใจให้ปันเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงคือต่างคนต่างไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น กับเรื่องนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนได้ติดตามว่า สุดท้ายเนี่ยลงเอยแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะทั้งคู่นี้จะมีโอกาส
ค่ะ
ได้คบกันไหมอะไรไหมครับ
ที่แน่คือปันตอนนี้คิดถึงธันวามาก
มากครับคือตั้งแต่ก่อนไปถ่ายเนี่ยคือรู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะถ่ายเนี่ยคือแบบมันเริ่มโหวงๆอ่ะคือ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมได้มีโอกาสเดินแบบเอดูแซงานหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมผูกพัน กับหลวงพี่มากมากขึ้นจนแบบเอ้ย
ค่ะ
พอ <laughs> วันนึงแบบไม่ได้มีถ่ายกับท่านอะไรก็รู้สึก
ค่ะ
เหงา
น้อง Gun เลยนะคะ <laughs> ทีมงานคนอื่นก็นั่งเหล่าทุกคนบอกว่าถ้ามีหลวงพี่อยู่ก็จะมีคนร้องเพลงให้ฟัง
เนาะ ใช่ครับใช่ครับก็จะเป็นการ entertain ของกันกับหลวงพี่ที่แบบว่าชอบเล่นกีตาร์อะไรกันในกองอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็ฉายเดี่ยวไปก่อนตอนนี้
ครับผม
ค่ะส่วนแฟนคลับก็ติดลูกพี่ลูกน้องก็ติดตามดูน้อง Gun
ใช่ครับก็อย่าลืมฝากนะครับผมละครซิทคอมลูกพี่ลูกน้องครับ on air ทุกวันเสาร์ทางช่อง 5 นะครับผมเอ้ยช่อง 9 ครับ6 โมงเย็นครับผมพูดผิดครับ
คู่กรรม
ช่อง 9ลืมสลับกัน
ค่ะคู่กรรมหลายคนจะสงสัยว่าวันนัดแบบ
ออกน้อยใช่ไหม
มาแบบแป๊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 บหรือยังไง
ครับก็ตามนั้นครับผมก็เป็นบทที่วันนั้นคือไปเรียนต่อเมืองนอก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเรา รู้สึกภูมิใจแล้วที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของคู่กรรมในเวอร์ชันนี้นะครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่ถึงแม้ว่าจะบทอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็รู้สึก
ค่ะ
ดีใจแล้วที่ได้ถ่ายทอดบทนี้ออกไปเพราะว่าบทวนัทเนี่ยเป็นคือสำหรับตัวผมก็เป็นพระเอกอีกคนหนึ่งอ่ะของเรื่องนี้นะครับที่มีความรักต่อนางเอกมากขนาดนั้นแล้วก็จะได้รู้ว่าถึงแม้ว่านางเอกจะมีคนอื่นเขายังรักนางเอกอยู่ตลอดไปครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อาจจะดูน้อยนิดนึงไม่เกี่ยวกับว่าเรา
ใช่
ไม่มีคิว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับแต่ว่า
ตามบทเลย
แต่ในเรื่องจะมีเพลงประกอบละครด้วยซึ่งรอฟังกันว่าจะเป็นยังไงครับผม
ค่ะแต่ว่ารูปตัวเองใหญ่ใหญ่เนาะ
ใช่รูปใหญ่
แต่กว่าจะหาว่านัดเจอ
ครับผม
ค่ะอ่ะโปรเจกต์ต่อไปนะคะคอนเสิร์ตใหญ่อัลบั้มเดี่ยวหรือว่าละคร
ตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มอยู่ครับอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองอัลบั้มที่2ของชีวิตนะครับซึ่งกำลังทำอยู่ก็
ค่ะ
คงจะได้เห็นความเป็นตัวของ Gun มากขึ้นเพราะว่าอยากจะมีโอกาสได้ทำเพลงเองประมาณ 2-3 เพลงในอัลบั้มนี้นะครับแล้วก็เพลงเก่าๆที่ กำลังเปิดอยู่อย่างหนึ่งในพันล้านก็จะอยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับผมซึ่งต้องขอบคุณแฟนๆมากๆที่จากกระแสตอบรับต่างๆทำให้เพลงของ Gun หนึ่งในพันล้านก็เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ได้มีอัลบั้มที่2ชีวิตด้วยครับผมต้องขอบคุณแฟนๆมากๆที่ถ้าไม่มีทุกคนก็คงจะไม่มี
อ่า
Gun วันนี้เหมือนกันครับ
อ๋อค่ะก็ต้องติดตามดูนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนพระเอกก็
เรื่องละครใช่ไหมฮะก็รอติดตาม
ช่องสามแล้ว
ช่อง3
อ่า
ครับผม
ไม่มีอะไรมาหรอ คุณชายไง
คุณชายราชานนท์
เออ
รอฟังว่าเพลงเพราะเหมือนกันนะเรื่องนั้นน่ะ
เอาเหรอ confirm แล้วเขาไม่รู้ว่าหรือเปล่า
น่าจะ confirm แล้วนะ <laughs> ใช่ครับผม
ก็ติดตามดูแล้วกัน ค่ะก็ถือว่าโอกาสมากขึ้นเนาะ
ครับ
ค่ะ ฮะฝาก
ก็
แฟน
ฝากแฟนๆครับผมก็มีผลงานต่างๆมากมายทั้งซิงเกิลนะฮะทั้ง
ๆค่ะ
อัลบั้มที่กำลังทำอยู่
ค่ะ
ก็ยังไงฝากติดตามผลงานของ Gun นภัทรคนนี้ด้วยนะครับ